ชายร่างยักษ์มีหัวเป็นกล้องมีนามว่า Titan cameraman เขาผู้นี้พร้อมจะปกป้องพวกพ้องและโลกใบนี้เสมอ สวัสดีฮะ อยู่กับผม Gaming TV กับสรุปเนื้อเรื่องการเดินทางของ Titan Cameraman ซึ่งผมจะขอเรียกช่วงนี้ว่า Character Story นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนั้นก็ไปกันเลยฮะ หลังจากการลุกลามของพวก Skibidi Toilet เหล่า Cameraman จึงได้เข้าร่วมสงครามเพื่อปกป้องโลกใบนี้ไว้ และทว่าเขาคนนั้นก็ได้เข้าร่วมสงคราม เขานั้นปรากฏตัวซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นใจกลางเมือง และเขาก็คือ Titan Cameraman นั่นเอง Titan Cameraman เขานั้นได้เดินหน้าเป็นแนวหน้าของสงคราม เขามีหน้าที่หลักๆ คือกำจัดพวก Skibidi Toilet ที่มีขนาดยักษ์ขนาดตึก ถึงแม้พวกมันจะพยายามที่จะมาเอาชนะเขา แต่เขาก็ไม่ล้มให้ใครง่ายๆ Titan Cameraman นั้นกำจัดพวก Skibidi Toilet ในเมืองไปเรื่อยๆ จนได้ไปพบกับ Last Boss ของ Skibidi Toilet ซึ่งมีนามว่า G Toilet Titan Cameraman นั้นดูเหมือนกับว่าจะเอาชนะ G Toilet ได้ แต่สุดท้ายก็พลาดท่าเสียเหลี่ยมให้กับ G Toilet จนแขนหายไปข้างหนึ่งก่อนจะบินหนีไปนั่นเอง หลังจาก Titan Cameraman หายกลับไปอัปเกรด เหล่า Cameraman ที่ไม่มีที่พึ่งพา ก็พยายามที่จะเอาชนะด้วยเหลี่ยม แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไร G Toilet ได้อยู่ดี ในเหตุการณ์หรือณช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่ Titan Cameraman เขาพักรักษาตัวอยู่นั้น ในเวลาเดียวกัน เผ่า Speakerman ได้เข้าร่วมสงครามและ Titan Speakerman ได้ปรากฏตัวขึ้น แต่สุดท้าย Titan Speakerman ที่พึ่งใหม่ของพันธมิตร ก็พลาดท่าให้กับปรสิตและย้ายฝั่งไปอยู่ G Toilet นั่นเอง ส่วน Titan TV Man ที่ปรากฏตัวเข้าร่วมสงคราม สุดท้ายก็พลาดท่าให้กับแผนเหลี่ยมของ G Toilet เหมือนกัน แม่ไอ G Toilet เนี่ยแม่งเป็นนักวางแผนจริงๆนะฮะ ส่วนเหล่าพันธมิตรที่ไม่มีที่พึ่งพาก็ว้าวุ่นเลยสิครับ เพราะว่าต้องดิ้นรนสู้ด้วยตัวเอง จนกระทั่งเรื่องมันเลวร้ายอย่างถึงที่สุด เพราะว่าพวก Skibidi Toilet เดินหน้าทำลายฐานทัพของฝ่าย Cameraman เพื่อหวังจะเผด็จศึก แต่แล้วความหวังของพวกเราก็ได้กลับมา ใช่แล้ว Titan Cameraman หลังจากเขาอัปเกรดเป็นร่าง 2.0 เขาก็ได้ลงไปตะลุมบอนกับพวก Skibidi Toilet ที่มาแหยมกับเขา ก่อนที่เขานั้นจะเคลียร์ทางเพื่อนำทัพไปช่วยเหลือ Titan Speakerman ณขณะนั้นนั่นเอง ซึ่งขบวนช่วยเหลือ Titan Speakerman ก็เดินทางไปด้วยความยากลำบาก นั่นก็เพราะว่ามี Skibidi toilet น้อยใหญ่ จ้องจะเข้ามาหวังจะทำลายรถถังพลาสมากัน แต่ก็มี Titan Cameraman คอยอุดหนุนอยู่นั่นเอง แต่สุดท้าย Titan Cameraman ก็โดนหลอกให้ออกจากขบวนช่วยเหลือ Titan Speakerman รถถังพลาสมาจึงโดนทำลาย ใช่แล้วครับ Titan Cameraman ของเราทำภารกิจล้มเหลว เรียกได้ว่าถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียว จนในภายหลังเหล่าพันธมิตรได้มาพบว่า Titan Speakerman ได้ถูกอัปเกรดมาเป็น 2.0 ซึ่งก็รับมือยากพอสมควร แต่หลังจากนั้น Titan Cameraman ของเราก็ได้เข้าร่วมสงครามแบบเต็มรูปแบบ Titan Cameraman ของเราได้ให้ความช่วยเหลือ Titan Speakerman โดยร่วมมือกับน้อง TV Woman จนสามารถเอาชนะคว้าชัยและช่วยเหลือ Titan Speakerman ได้สำเร็จ ก่อนที่ในภายหลังพวกสปิเกอร์แมนได้กลับเข้ามาร่วมสงครามอีกครั้งหนึ่ง ส่วน Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ก็ได้จับมือกัน และหลังจากนั้นพวกเขาก็เป็นเพื่อนกัน ในฝั่งของ G Toilet หลังจากทำภารกิจผิดพลาด พวก Astro Toilet มันก็เลยจะไม่เก็บเอาไว้ จนเกิดเป็นปากเสียงกันก่อนที่เจ้า Doctor Toilet จะมาช่วย G Toilet เอาไว้ และ Astro Toilet กับ Toilet ก็แตกหักและไม่ใช่พวกเดียวกันอีกต่อไป Titan Cameraman หลังทราบข่าวเขาก็ได้นำทัพไปต่อสู้กับพวกของ G Toilet ซึ่งระหว่างทางพวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับอุปสรรคมากมาย ระหว่างทางพวกเขาจะได้เจอกับ G Toilet อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนกับว่ามันจะยิ้มเหมือนมีแผนการชั่วร้ายอะไรบางอย่าง หลังจากนั้น Titan Cameraman และ Titan Speakerman ทั้งคู่ก็ได้ตาม G Toilet ไปในที่สุด จนมาพบว่า G Toilet ถูกลูกน้องทรยศหมด G Toilet ที่ไม่มีทางเลือก จึงหันกลับมาสู้ทั้งสองไททัน นั่นแหละครับสองรุมหนึ่งดูยังไงก็รู้ว่าใครชนะ หลังจากทั้งคู่เอาชนะ G Toilet สำเร็จ พวกเขาก็ได้รู้ตัวว่าโดนหลอก พอมองขึ้นไปบนฟ้าอ้าวเฮ้ย Toilet คามิกาเซ่ ชิปเป่งแล้วไง วิ่งไม่ทันครับ ใช่แล้วครับ เป็นผมผมก็วิ่งไม่ทันครับ วิ่งทันก็บ้าแล้ว แต่ Titan Speakerman กูติดไอพ่นก่อนเลย หลังจากนั้น Titan Cameraman ของเราก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นแผลฉกรรจ์หลายจุด โดยเฉพาะแขนเนี่ย แขนหายอีกแล้ว Titan Cameraman นั้น เขาไม่เลือกที่จะกลับไปอัปเกรดแต่เดินหน้าสงครามต่อ ซึ่งระหว่างทางมันก็มีอุปสรรคมากมาย มีเหล่ากิกกี้ทอยเล็ตไม่น้อยดราหน้ากันเข้ามา แต่สุดท้ายก็โดนสองไททันเก็บอยู่ดีไปตามระเบียบนะจ๊ะ ทันใดนั้นไอ้ด็อกเตอร์ทอยเลตมันก็ได้ออกมาดูผลงานของมัน ซึ่งสองไททันก็ยับ ยับมากๆ หลังจากนั้นสองไททันก็ได้สู้กับด็อกเตอร์ทอยเลตโดยเฉพาะ Titan cameraman ที่เขานั้นดันเสียเหลี่ยมพลาดท่าให้กับไอ้ด็อกเตอร์ทอยเลตและก่อนที่เรื่องมันจะแย่ไปมากกว่านี้ เขาคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ใช่แล้วครับ Titan TV Man ได้ปรากฏตัวออกมาช่วย Titan cameraman ได้ทัน พวกเขาไม่มีเวลาให้ทักทายอะไรกันมากนัก พวก Skibidi Toilet และ G-Clone ก็ได้โผล่มา Titan TV Man ก็ดูเหมือนจะเซ็งๆ ประมาณว่าแบบอะไรของพวกมึงวะ หลังจากพวกเขาเคลียร์พวกกีกี้จนหมดแล้ว Titan cameraman ของเราก็ได้รับการอัปเกรดฟื้นฟูเล็กน้อย เขานั้นได้เปลี่ยน jetpack ด้านหลังเป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งมันดีกว่าอันเดิมมั้งนะ และเขานั้นก็ได้รับพลังงานจาก Titan TV Man ในที่สุดพวกเขานั้นก็มีเวลาทำความรู้จักกันสักที และพวกเขาก็ได้จับมือเป็นเพื่อนกันเหมือนที่เคยทำกับ Titan Speakerman ในระหว่างทางสงครามเขานั้นก็ได้มีการปะทะกับพวกแอสโตเล็กน้อย ก่อนที่จะตรงไปเพื่อกำจัด Skibidi Toilet ไอ้ด็อกเตอร์ตัวการทุกอย่างนั่นเอง ระหว่างทาง Titan cameraman จะได้พบกับแขนของแอสโตซึ่งเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันใช้ยังไง เขาก็เลยโดมาซะเลย และในที่สุดเขาก็ได้สู้กับ G Toilet ตัวจริงสักที ซึ่งไอ้ G Toilet ตัวจริงเนี่ยมันก็ตึงกว่า G Toilet ตัวปลอมที่ผ่านมามากๆนะ บวกกับร่างกายของพี่แกบาดเจ็บด้วย จนในภายหลังพี่แกนั้นก็ได้ลัดคิวใส่ G Toilet ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเท่ หลังจากพี่แกนะครับกำลังจะฆ่า G Toilet ได้ พี่แกก็โดนเข้าหลังนะครับ จนกลายเป็นผู้ประสบภัยในที่สุด ไปไปมามากลายเป็นว่าพี่แกจะพลาดท่าเองซะงั้นนะฮะ จนกระทั่งการต่อสู้เนี่ยมันจบลง โดยที่ไอ G Toilet มันหนีไปได้ Titan TV Man กูก็เปิดโหมดหัวร้อนฟาดตึกยับยับ ส่วน Titan cameraman เราก็สะบัดสะบอมจนเสียขาไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว ก่อนที่จะแบกสปิเกอร์แมน ไม่สิ Titan Speakerman พวกเขานั้นทั้งสองคนได้เดินตาม Titan TV Man และ G Toilet ไป ซึ่งสุดท้ายเหมือนจะตามกันไม่ทันนะฮะ Titan TV Man เลยเสนอตัวจะไปจัดการกับ G Toilet เพียงคนเดียว โดยไล่สองคนนี้กลับบ้านนะ แต่ดูเหมือนว่าสองคนนี้เขาจะไม่ยอมกลับบ้านนั่นเองโดยเฉพาะ Titan cameraman Titan Speaker ของเราก็เซ็งไปตามระเบียบ ก่อนที่พี่แกนะจะอยาก dance ขึ้นมาในสภาพขาด้วน หลังจากไททันสปีกเกอร์แมนยอมถอดใจที่จะเข้าสงคราม ไททันทีวีแมนจึงวาร์ปไปเพื่อจะไปตามจีทอยเลตแต่ก็โดนไซแอนติสทีวีแมนเบรกเอาไว้ก่อน เพราะว่าต้องการจะรู้ว่าจีทอยเลตนั้นอดีตนั้นเขาเคยเป็นอะไรจึงต้องการให้ไปตามจีทอยเลตตัวเป็นๆมา ซึ่งก็มีปากเสียงกับไททันทีวีแมนที่ต้องการจะฆ่าจีทอยเลตกันอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งไอสิ่งนั้นมันได้บุกมา ไอพวกแอสโตมันโผล่หัวมาเปิดการโจมตีใส่ไททันคาเมล่าแต่ไททันคาเมล่าแมนกูไม่ยอม ซึ่งไอพวกแอสโตมันก็ยกทัพมาโจมตีไททัน ไททันคาเมล่าแมนของเราได้โจมตีเปิดทางให้ไททันทีวีจึงมีโอกาสพาไททันสปิกเกอร์แมนหนี และก็จบลงไปแล้ว